การประชุม APEC ที่ผ่านมาถามนายโจไบเดนยังคงคิดว่าผู้นำจีนเป็นเผด็จการหรือเปล่าตอบว่าใช่ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำประเทศคอมมิวนิสต์สีจิ้นผิงพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าจีนและอเมริกามีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้นทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับความท้าทายระดับโลกหรือฟาดฟันให้มอดม้วยมรณาไปข้างหนึ่งถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ผลพวงหรือว่า เบื้องหน้าเบื้องหลังมิติความหมายของการประชุม APEC ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กรุงซานฟรานซิสโกประเทศอเมริกาที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วคือการจับไม้จับมือกันแล้วก็อ่านแถลงการกันมีการประชุมนอกรอบระหว่างนายโจไบเดนกับนายสีจิ้นผิงและก็ระหว่างนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคิชิดะกับสีจิ้นผิงโน่นนี่นั่นแต่วันนี้ผมจะมา อธิบายมิติที่ปรากฏออกมาแล้วมีการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งให้ฟังนะฮะการประชุมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นตัวตนที่แท้จริงเลยของผู้นำสองประเทศใหญ่อันดับหนึ่งอันดับสองคือสหรัฐอเมริกาโดยนายโจไบเดนและประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยนายสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงนั้นเน้นย้ำเรื่องการพัฒนาร่วมกันขณะที่โจไบเดนผู้นำอเมริกากลับตอกย้ำซ้ำทวนว่าจีนเป็นชาติที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการคือพูดง่ายว่ามองเห็นประโยชน์ส่วนตัวความได้เปรียบในการต่อว่าผู้นำจีนแต่ตัวเองนั้นไม่สนใจเลยว่าโลกจะเป็นยังไงส่วนนายสีจิ้นผิงนั้นเน้นถึงความร่วมมือและการพัฒนาซึ่งกันและกันเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความย้อนแย้งอย่างยิ่งเมื่อในเวลานี้ผู้นำชาติคอมมิวนิสต์อย่างจีนน่าตลกมากท่านผู้ชมครับกลับเน้นย้ำถึงความร่วมมือที่เปิดกว้างเลยส่วนผู้นำโลกเสรีอย่างอเมริกากลับวนเวียนอยู่กับการคว่ำบาตรการกระพือความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันออกกลางและเอเชียจนเหมือนว่าโลกวันนี้ได้กลับตลปัตรกลับขั้วจนไม่รู้ว่าใครเป็นประชาธิปไตยและใครเป็นเผด็จการกันแน่ในภาพจำที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ในโลกมุมมองต่อจีนและสหรัฐอเมริกามักจะถูกตีความไปว่าฝ่ายหนึ่งคือสีขาวอีกฝ่ายหนึ่งคือสีดำซึ่งเป็นภาพที่ถูกย้อมเป็นสีที่ถูกย้อมโดยชาติมหาอำนาจทางตะวันตกตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นมาเป็นต้นมาสร้างภาพว่าจีนที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์เป็นเผด็จการก้าวร้าวขณะเดียวกันสร้างภาพของอเมริกาผู้นำโลกเสรีว่าเป็น สุภาพบุรุษมาโดยตลอดแต่พฤติกรรมการแสดงออกในช่วงการประชุม APEC ที่ผ่านมาชาวโลกผมเน้นนะครับชาวโลกเริ่มตระหนักว่าภาพที่สร้างออกมานั้นถ้าพูดตามประษาวัยรุ่นยุคใหม่เขาเรียกว่ามันไม่ตรงปกเรียกว่าพฤติกรรมที่ปฏิบัติกันมาต่อเนื่องยาวนานกับพฤติกรรมที่พยายามสร้างภาพโดยกระบอกเสียงกลายเป็นคนละเรื่องกันไปเลยในการประชุมครั้งนี้เนี่ยโจไบเดนเลอะเทอะมากบอกสหรัฐสามารถช่วยให้คนจีนพ้นจากความยากลำบากท่านผู้ชมฟังแล้วตลกดีไหมฮะก่อนการประชุม APEC จะเริ่มในวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไบเดนตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับประเด็นการแบ่งขั้วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า decoupling ระหว่างสหรัฐกับจีนในงาน Fifth National Climate Assessment เขาตอบอย่างนี้ครับผมฟังแล้วขำเกือบตกเก้าอี้ไบเดนอย่างนี้ครับผมถอดความมาแบบคำต่อคำให้ท่านผู้ชมได้ฟังนี่คือคำพูดไบเดนฮะเราไม่ได้พยายามจะแบ่งขั้วกับจีนแต่เราพยายามเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นจากมุมมองของผมความจริงแล้วหากชาวจีนที่ประสบกับสภาวะความยากลำบากทางเศรษฐกิจถ้ารายได้เฉลี่ยครัวเรือนของพวกเขาหรือประชากรจีนสามารถมีงานที่มีระดับรายได้ดีได้มันจะเป็นประโยชน์กับเราและประโยชน์กับทุกคนไม่ใช่เพียงแค่ผมที่ขำนะฮะนักข่าวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นบลูมเบิร์กหรือสำนักอื่นๆฟังก็คงขำกันหมดเพราะว่าคำพูดไบเดนนั้นเป็นคำพูดที่ล้าสมัยและตกยุคอย่างมากเรียกได้ว่าล้าหลังไปอย่างน้อย ยี่สิบ กว่าปีเลยท่านผู้ชมรู้ว่าอเมริกาวันนี้ยังหลงอยู่ในภาพลักษณ์เก่าๆมองว่าประเทศตัวเองเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจคนอเมริกันร่ำรวยมีชีวิตสุขสบายใช้ชีวิตแบบความฝันของอเมริกัน American Dream มีบ้านมีรถมีสระว่ายน้ำมีการศึกษากับประเทศจีนและคนจีนเป็นประเทศที่ล้าหลังยากจนข้นแค้นหาเช้ากินค่ำทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงณวันนี้ประเทศอเมริกามีปัญหาทั้งภาวะการเงินการคลังหนี้สาธารณะที่ท่วมท้นจนต้องกู้จากประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนโดยออกพันธบัตรให้ประเทศเหล่านี้มาซื้อมาอุดภาระหนี้ที่ภาครัฐสร้างขึ้นภาวะเงินเฟ้อสูงข้าวแพงหูฉี่ส่งผลให้เกิดคนไร้บ้านโดยเฉพาะพวกที่เขาเรียกว่า homeless เต็มไปหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองซานฟรานซิสโกที่เคยเป็นเมืองสวรรค์ที่เป็นเมืองที่ผมเคยชอบที่สุดเมืองหนึ่งในอเมริกาวันนี้เต็มไปด้วยคนไร้บ้านคนติดยาผมมาภาพให้ดูนะฮะในทางกลับกันในเวทีเดียวกันพอสีจิ้นผิงมาถึงซานฟรานซิสโกเพื่อร่วมประชุมสุดยอดผู้นำ APEC ดูภาพดูนะฮะระหว่างการหารือระหว่างผู้นำสหรัฐกับจีนในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่คฤหาสน์ฟิโลรีในซานฟรานซิสโกประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าจีนและอเมริกามีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้นทางเลือกข้อแรกคือเสริมสร้างความสามัคคีและความร่วมมือทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับความท้าทายระดับโลกสร้างความมั่งมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันหรือ ใช้แนวคิดฟาดฟันให้มอดม้วยมรณาไปข้างหนึ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า zero sum game ซึ่งจะนำโลกไปสู่ความวุ่นวายและการแบ่งแยกผู้นำจีนพูดอย่างนี้ชัดเจนครับว่าทางเลือกทั้งสองนี้จะกำหนดอนาคตของมนุษยชาติและอนาคตของโลกสีจิ้นผิงกล่าวกับโจไบเดนด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและอเมริกานั้นมีความสำคัญต่อทั่วทั้งโลกจีนอเมริกาไม่ควรหันหลังให้กันการพยายามเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายหนึ่งนั้นย่อมทำไม่ได้อยู่แล้วความขัดแย้งในการเผชิญหน้าจะส่งผลร้ายแรงต่อทั้งสองฝ่ายการแข่งขันของมหาอำนาจนั้นไม่สอดคล้องกับยุคสมัยปัจจุบันและไม่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่จีนและอเมริกาและโลกกำลังเผชิญอยู่ได้โลกวันนี้กว้างใหญ่เพียงพอที่สองประเทศสามารถประสบความสำเร็จร่วมกันได้และความสำเร็จของจีนและอเมริกาจะเป็นโอกาสของกันและกันซึ่งผมติดตามข่าวต่างประเทศมานานกว่าห้าสิบปีนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นคำพูดของผู้นำในประเทศสังคมนิยมอย่างจีนแล้วผู้คนส่วนใหญ่ต้องคิดว่าเป็นคำพูดของโลกทุนนิยมอย่างอเมริกาเป็นแน่แท้ทั้งนี้ครับท่านผู้ชมถ้าเราถอดความจากคำกล่าวผู้นำจีนจะพบนัยยะสำคัญที่ซ่อนอยู่ประมาณห้าหรือหกประการประการที่หนึ่งที่ซ่อนไว้คือปัจจุบันจีนมองว่าตัวเองมีสถานภาพเป็นประเทศที่ใหญ่สามารถนั่งลงเจรจาอเมริกาได้อย่างเท่าเทียมกันสองอเมริกานั้นยังคงติดลมอยู่กับแนวคิดสมัยสงครามเย็นว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์แตกต่างจากเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ข้อที่สามสหรัฐต้องการเปลี่ยนแปลงจีนเหมือนกับอดีตผู้นำสหรัฐหลายคนเคยบอกว่าสหรัฐสนับสนุนให้จีนเข้าร่วมในองค์กรการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ด้วยความหวังว่าจีนจะเปลี่ยนเป็นทุนนิยมเสรีแต่สีจิ้นผิงพูดแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้สี่แนวทางการพัฒนาจีนไม่ใช่แบบเดียวสหรัฐแต่สหรัฐก็สามารถได้ประโยชน์จากการพัฒนาของจีนห้าจีนไม่กลัวการแข่งขันแต่ก็ไม่เห็นด้วยว่าความสัมพันธ์และจีนสหรัฐควรถูกกำหนดแต่เพียงการแข่งขันเพียงอย่างเดียวหกจีนและอเมริกาสามารถอยู่ร่วมกันได้ภายใต้หลักการสามประการคือต้องเคารพซึ่งกันและกันการอยู่ร่วมกันอย่างสันติการสร้างความร่วมมือที่ให้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือว่าวินวินครับท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่ยุคอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาจนถึงยุคนายโจไบเดนอเมริกาได้เปิดสงครามการค้ากับจีนใช้มาตรการกีดกันคว่ำบาตรจีนสารพัดทั้งด้านการค้าเทคโนโลยีเพราะว่าหวาดผวาว่าจีนจะแซงหน้าขึ้นมาท้าทายเจ้าโลกอย่างอเมริกาแต่สีจิ้นผิงย้ำอีกครั้งในการพบกันครั้งล่าสุดว่าจีนไม่มีแผนที่จะก้าวข้ามหรือแทนที่สหรัฐดังนั้นสหรัฐไม่จำเป็นจะต้องใช้วิธีคว่ำบาตรและกีดกันจีนท่านผู้ชมรู้มาว่ามันมีเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดกันคือจีนและสหรัฐนั้นได้ตกลงกันแล้วเมื่อครั้งประชุม จี ยี่สิบ ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียเมื่อปีที่แล้วอเมริกายอมรับในหลักการห้าข้ออเมริกายอมรับในการประชุม จี ยี่สิบ แล้วว่าหนึ่งอเมริกาจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงระบบของจีนสองอเมริกาจะไม่แสวงหาสงครามเย็นครั้งใหม่สามอเมริกาจะไม่สร้างกลุ่มพันธมิตรเพื่อต่อต้านจีน สี่ อเมริกาจะไม่สนับสนุนการประกาศตัวเป็นเอกราชของไต้หวันและ ห้า อเมริกาไม่มีเจตนาที่จะขัดแย้งกับจีนแต่ท่านผู้ชมลองไล่เรียงสี่ห้าข้อนี้มาสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวต่างประเทศมาตลอดดูได้ว่าอเมริกาได้ทำตามคำมั่นสัญญาหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกลุ่มควอดกลุ่มออกัสอนุมัติขายอาวุธให้ไต้หวันล็อตแล้วล็อตเล่าซึ่งสัปดาห์แรกผมพูดให้ฟังแล้วนะครับเวลาผ่านไปหนึ่งปีหลังจากการประชุม จี ยี่สิบ ที่บาหลีอินโดนีเซียเมื่อคุณคุยกันแล้วตกลงกันแล้วแต่ในที่สุดอเมริกาก็ไม่ได้ทำสักข้อหนึ่งจนในที่สุดผู้นำจีนในการประชุม APEC ครั้งนี้ต้องมาทวงถามสัญญาเก่าที่เคยสัญญากันไว้ความลึกซึ้งของจีนท่านผู้ชมครับในการประชุมครั้งนี้สื่อสีจิ้นผิงและสื่อจีนทั้งหมดที่สีจิ้นผิงคุมอยู่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์เอาน้ำเย็นเข้าลูบลดดีกรีความขัดแย้งทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นที่น่าสังเกตท่านผู้ชมครับว่าตั้งแต่ก่อนการประชุม APEC ที่ซานฟรานซิสโกจะเปิดฉากขึ้นสื่อของจีนได้รายงานข่าวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Global Times สำนักข่าวซินหัว ซี ซี ที วี ได้รายงานถึงความสัมพันธ์จีนสหรัฐในเชิงบวกทั้งหมดเช่นเรื่องเมืองซานฟรานซิสโกที่เคยเป็นจุดหมายแรกของการเยือนสหรัฐครั้งแรกของสีจิ้นผิงเมื่อ สามสิบแปด ปีก่อนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ผมเอารูปของสีจิ้นผิงที่ยืนถ่ายรูปกับสะพานโกลเด้นเกตให้ดูนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สีจิ้นผิงซึ่งเวลานั้นเป็นนายอำเภอเจิ้งติ้งมณฑลเหอเป่ยได้เดินทางเยือนซานฟรานซิสโกและมีสัมพันธภาพที่ดีกับชาวอเมริกันเอารูปให้ดูเลยนะครับนางหวาชุนอิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้โพสต์ภาพนายโจไบเดนแสดงรูปในโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นรูปของนายสีจิ้นผิงถ่ายคู่กับสะพานโกลเด้นเกตสัญลักษณ์ซานฟรานซิสโกเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้วท่านผู้ชมครับสื่อมวลชนจีนพยายามสร้างบรรยากาศที่ดีเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐตรงข้ามเลยท่านผู้ชมครับกับสื่อสหรัฐที่ทำตัวเป็นสื่อเสี่ยมถามนายโจไบเดนในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ายังคงคิดว่าผู้นำจีนเป็นเผด็จการหรือเปล่าซึ่งนายโจไบเดนอึ้งไปพักหนึ่งท่านผู้ชมก่อนจะตอบว่าใช่ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งหมดนี้ก็ย้อนแย้งกับข้อตกลงที่อเมริกายอมรับว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงจีนตามที่อเมริกาต้องการคำพูดของนายโจไบเดนว่าผู้นำจีนเป็นเผด็จการมีขึ้นมีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับหลังจากที่ทั้งสองคนได้พบกันยังไม่ทันขึ้นเวทีประชุมใหญ่ของ APEC เริ่มต้นด้วยซ้ำท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองคิดดูแล้วจะให้ทางจีนคิดยังไงกับความจริงใจและมารยาทของเจ้าภาพผมเอารูปนายแอนโทนีบลิงเกนมาให้ดูนะฮะนายแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอเมริกามีสีหน้ากระอักกระอ่วนที่ได้ฟังคำตอบและความเลอะเทอะของนายโจไบเดนกรณีตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ไบเดนยืนยันว่าสีจิ้นผิงนั้นเป็นเผด็จการนายบลิงเกนคงจะเซ็งเป็ดมากกับผู้นำตัวเองกรณีต่อมาคือเรื่องที่ผู้นำสหรัฐพูดถึงบทบาทจีนว่าทำไมถึงไปสนับสนุนรัสเซียและเกาหลีเหนือทำให้โลกแบ่งเป็นสองขั้วผู้นำจีน ก็ตอบแบบนิ่มๆชั้นเชิงของสีจิ้นผิงกับโจไบเดนนั้นมันฟ้ากับเหวเลยท่านผู้ชมครับสีจิ้นผิงตอบงี้ครับถ้าการแสดงมิตรภาพคือการแบ่งขั้วถ้าการแสดงมิตรภาพคือการแสดงแบ่งขั้วสีเลยถามอเมริกาตับกลับไปว่าแล้วทำไมคุณไม่เลิกขายอาวุธสักทีในขณะที่คุณบอกว่าอยากเห็นสันติภาพอยากเห็นความปรองดองแต่คุณขายอาวุธให้เขาไปประหัตประหารกันและที่คุณบอกว่าเราสนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องถามว่าการแสดงมีมิตรภาพต่อกันเป็นการสนับสนุนให้ก่อสงครามหรือยังไงต่อมาเรื่องของไต้หวันประธานาธิบดีไบเดนชี้ว่ากิจกรรมทางทหารของจีนรอบไต้หวันกำลังเพิ่มความตึงเครียดและความกังวลและสอนจีนแนะนำจีนให้ทบทวนยุทธศาสตร์ตัวเองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้ตอบแล้วย้ำว่าอเมริกาควรหยุดติดอาวุธให้ไต้หวันและสนับสนุนการรวมเป็นหนึ่งเดียวระหว่างจีนกับไต้หวันตามนโยบายหนึ่งจีนที่อเมริกายอมรับท่านผู้ชมครับการประชุม APEC ที่ซานฟรานซิสโกสหรัฐยังได้ทำข้อตกลงความร่วมมือด้านนิวเคลียร์กับฟิลิปปินส์ภายใต้ข้อตกลงนี้ฟิลิปปินส์จะซื้อวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีด้านนิวเคลียร์จากบริษัทของอเมริกาเพื่อไปสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทดแทนโรงไฟฟ้าถ่านหินในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านผู้ชมครับถึงแม้ข้อตกลงจะมีฉากหน้าเป็นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าระหว่างอเมริกากับฟิลิปปินส์แต่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอเมริกาได้วางหมากตัวแรกในฟิลิปปินส์ให้เป็นชาติที่มีศักยภาพด้านนิวเคลียร์ซึ่งเชื่อมโยงกันที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่าจะช่วยปกป้องฟิลิปปินส์จากการคุกคามของจีนในพื้นที่พิพาททะเลจีนตอนใต้ในเรื่องนี้นางเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้แถลงก่อนที่ผู้นำจีนจะเดินไปประชุม APEC ที่เมืองซานฟรานซิสโกพูดเตือนว่าจีนจะไม่ยึดครองดินแดนใดๆที่ไม่ใช่ของเราแต่ก็จะไม่สละดินแดนใดๆที่เป็นของเราเช่นกันในความเป็นจริงแล้ว APEC หรือชื่อเต็มว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจของเอเชียแปซิฟิกภาษาอังกฤษเขาเรียก Asia Pacific Economic Cooperation ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรท่านผู้ชมต้องการก้าวข้ามข้อจำกัดทางการเมืองจึงรับสมาชิกชาติที่ใช้สถานะเศรษฐกิจไม่ใช่ประเทศทำให้ฮ่องกงและไต้หวันสามารถเป็นสมาชิก APEC ได้ปัจจุบัน APEC มีสมาชิก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา APEC มีเป้าหมายหลักคือการส่งเสริมการเปิดเสรีด้านการค้าการลงทุนรวมถึงความร่วมมือในด้านสังคมและการพัฒนาทำให้ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีการเจริญเติบโตในระยะยาวและต่อเนื่องยอดการค้าคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของโลกระดับภาษีอัตราเฉลี่ยลดลงจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างคุณูปการของการเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกได้สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าในช่วงหลังๆสหรัฐอเมริกากลับใช้เวที APEC เพื่อเล่นการเมืองสร้างยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเพื่อปิดล้อมจีนส่วนในทางเศรษฐกิจนั้นสหรัฐใช้มาตรการคว่ำบาตรเทคโนโลยีขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนสวนทางกับเจตนารมณ์ของ APEC อย่างสิ้นเชิงขณะที่ท่านผู้ชมครับจีนที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยมกลับเสนอความร่วมมือที่เปิดกว้างและแสวงหาการพัฒนาร่วมกันในการประชุมครั้งล่าสุดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เสนอแผน สร้าง สามสิบ ปีทองคำของการพัฒนาเอเชียแปซิฟิกในอนาคตโดยมีข้อเสนอแนะ สี่ ประการ คือ หนึ่ง ยึดมั่นในการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม สอง ยึดมั่นในแนวทางที่เปิดกว้าง สาม ยึดมั่นในการพัฒนาสีเขียว และ สี่ ยึดมั่นในการแบ่งปันและมีผลประโยชน์ร่วมกัน คือ win-win นะครับผู้นำจีนยังระบุว่าการพัฒนาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไม่ได้เกิดขึ้นจากการใช้นโยบายผลักเพื่อนบ้านให้เป็นยาจกหรือสร้างรั้วสูงล้อมรอบสนามหญ้าเล็กหมายถึงการรวมกลุ่มของประเทศไม่กี่ประเทศและตั้งเงื่อนไขไม่ให้ประเทศอื่นเข้าร่วมกลุ่มเช่นกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิก ไอ พี อี เอฟ ซึ่งเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจภายใต้ร่มธงของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่อเมริกาเป็นหัวหอกสหรัฐท่านผู้ชมครับเป็นเจ้าแห่งทุนนิยมเสรีแต่วันนี้กลับใช้นโยบายแยกตัวแบ่งขั้วและปิดล้อมและชอบประดิษฐ์คำเท่ๆอ้างว่าเป็นการลดความเสี่ยงแต่ผู้นำสังคมนิยมอย่างประเทศจีนอย่างสีจิ้นผิงกลับประกาศบนเวที APEC ว่าการขาดความร่วมมือนั่นแหละคือตัวการที่สร้างความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมทราบมาท่านผู้ชมครับหลังจากที่สีจิ้นผิงได้กล่าวสุนทรพจน์ในเวที APEC ปรากฏว่าคนใน APEC ผู้นำทั้งหลายปรบมือกันอย่างกึกก้องทุกคนยอมรับวิสัยทัศน์สีจิ้นผิงทุกคนยอมรับว่าประเทศจีนเป็นผู้นำของโลกนี้อย่างไม่เป็นทางการทิ้งให้โจไบเดนและประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศที่กำลังค่อยๆจะล่มสลายไปทีละนิดเนื่องจากว่ามองทุกอย่างให้เป็นเรื่องของเป็นภัยต่อความมั่นคงสหรัฐเพราะว่าทุกคนจะต้องเดินตามรอยเท้าสหรัฐและสหรัฐต้องการยืนยันความเป็นผู้นำของโลกอยู่อย่างเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม